celebrate to all glorious occasion and thank you on behalf of staff is to, to honor uh, an health, and congratulate Baldwin and on behalf of the entire of the group send you all our uh, warmest wishes. Twilight is ours. Enjoy. I hope that you all Thank you. So สวัสดีครับป a d Thai Dot Co r e a d e r นะครับวันนี้ผมก็พามาที่ Thailand Flagship ของ Basic Kitchen and Bar ที่ไอคอนสยามนะครับสำหรับ Basic Kitchen นะครับไฮไลท์ก็ต้องหนีไม่พ้นวีเบลลิงตันที่เป็นพิชชันชิพส์นะครับแล้วก็ซีกี้ท็อปปี้พุดดิ้งซึ่งเป็นคีย์เมนูของเชฟกอร์นด์แรมซี่นะครับก็อยากให้ทุกท่านมาทดลองประสบการณ์ใหม่นะครับด้วยเซ็นเซอร์ดิชเหล่านี้นะครับโดย Basic Kitchen ไอคอนสยามพร้อมให้บริการทุกวันครับขอบคุณครับ